มาครั้งแรกเหมือนกัน
มาครั้งแรก
ครับรถ
เอาไป
สวัสดีครับคุณลุง
พี่ขอบคุณมากครับ
คุณลุงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับ
ป้าสวัสดีครับ
อาศัยรถส่งนักท่องเที่ยวขึ้นมาถึง
แล้วจะลงเดินกลับ
ภูชี้เฟ้อแล้วนะครับ ภูชี้เฟ้ออยู่ขุนแม่หยอดนะครับ ขึ้นมาประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ รถรับส่งนักเรียนนะฮะ นักเรียนโค้งลงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นกันแถวนี้นะครับผม
ไม่เดินลงมา
อันนี้คือน้องจิ๊บนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเที่ยวกับน้องจิ๊บนะครับจะไปภูชี้เฟ้อกันนะครับ แสงแรกออกมาแล้วโอ้โห
เดินลง
อ่ะครับผมจิ๊บจิ๊บ
ได้ไหม
อ่า
ว่าลูกเอารองเท้ามาพาด
ครับ
ทำไมถูกแล้วถูกแล้ว
มันจะเละ
ก็ไม่เป็นไรก็ไป
ไปตรงไหนดี
ได้นี่ไม่ซัก
ไอ้คู่นู้นลำบากกว่า
พี่ขอบไม้ไว้
กระจกกระจกโอ้โห
ฮะ
เอาไม่มา
โอเค
ไม่ไปด้วยเหรอ
พี่ขึ้นด้วยกันเปล่า
ไปด้วยกันดิ
เดี๋ยวเขาจอดไว้ตรงนู้นแล้วมั้ง
เอาไม่มา
เอาค่ะ
นักท่องเที่ยวกำลังนิยมป้าย
อ่ะ
เอาเลยครับ
เอามา
ตอนแรกคิดว่าต้องมาทำตัวหนาวแต่นี่หนาวจริงอะ
โอ้ยดีโชคดีนะที่เอามาสองตัว
เรามาดูกันนะครับว่ากี่องศาตอนนี้
น่าจะยี่สิบหรือมั้ง
น่าจะต่ำกว่านั้นครับผม
อ่ะ
ถ้ายี่สิบนี่ผมเดินสบาย
เดินรถเอ้ยเดินเท้าขึ้นกันดีกว่านะครับ อ่าโอเค เก็บไว้ก่อน